จริงๆความเชื่อหลังความตายของสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันก็ยังไม่มีข้อพิสูจน์ที่แน่ชัดแต่ว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจรู้สึกเราไม่เสียใจมากจนเกินไป
มีเคราะห์ร้ายกำลังจะเกิดขึ้นกับน้องคนนี้แล้วก็น้องหมา3ตัวเนี่ยสัมผัสได้เขาก็เลยตกลงกันฉันนี่แหละ
จะไป
ตัวที่เสียชีวิตเนี่ยฉันนี่แหละจะเป็นตัวที่ขอรับเคราะห์แทน สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมพงศกรจินดาวัฒนะในวิทยาปาฏิหาริย์ครับเราอยู่กับพิธีกรร่วม
สุภสวัสดิ์บุรณเวชครับ
ครับผมวันนี้เราจะมาชวนคุณผู้ชมคุยกันถึงเรื่องวิญญาณน้องหมาน้องแมวเคยไหมครับที่สัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงแล้วเรารักเขามากๆวันหนึ่งเขาจากไปแล้ววันดีคืนดีเราได้ยินเสียงฝีเท้าหรือเราได้กลิ่นที่คุ้นเคยจริงๆแล้วเขายังอยู่กับเราหรือเป็นแค่ความทรงจำของเราเท่านั้นวันนี้เราจะมาค้นหาคำตอบกันครับ ผมเชื่อว่าในชีวิตของคนเราที่มีสัตว์เลี้ยงอยู่อาจจะมีบางครั้งที่สัตว์เลี้ยงจากไปอาจารย์หวัดแล้วเราสัมผัสกับปรากฏการณ์แปลกๆที่อธิบายได้ยากด้วยวิทยาศาสตร์อย่างของตัวเองจะเคยมีสุนัขเป็นไซบีเรียนฮัสกี้ครับชื่อโจอี้โอ้โหเราเลี้ยงโจอี้เหมือนลูกเลยรักผูกพันมากๆคุณแม่ของตัวผมเองก็จะรักโจอี้มากๆนะครับวันที่โจอี้จากไปเนี่ยทุกคนในบ้านเสียใจแล้วก็รู้สึกเศร้ามากแล้วเราก็ไม่รู้ว่าโจอี้จากไปแล้วอ่ะเขาอยู่ที่ไหนเขาอยู่สุขสบายดีหรือเปล่ามีดาวหมาดาวแมวอย่างที่เราคุยกันหรือเปล่านะครับแต่เขาคือสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัวของเราที่เรามีความผูกพันวันเวลาก็ผ่านไปความเศร้าก็เริ่มดีขึ้นจนกระทั่งวันหนึ่งนั่งทำงานอยู่คุณแม่มาเรียกบอกว่าเมื่อกี้เนี้ยโอ๊ตไปเคาะประตูแม่หรือเปล่าบอกเฮ้ยไม่ก็นั่งอยู่ตรงนี้ไม่ได้เคาะอะไรแม่บอกว่ามีเสียงเคาะประตูแบบแกรกแกรกแกรก บอกไม่มีใครเคาะนะแต่คุณแม่บอกว่าเสียงเนี้ยเป็นเสียงที่โจอี้มักจะทำอยู่เป็นประจำตอนที่เขามีชีวิตอยู่คือตอนกลางคืนเนี่ยเขาจะชอบไปเคาะห้องคุณแม่เพื่อจะเรียกแบบขอขนมอะไรแบบนี้แล้วก็พอโจอี้เสีย
ครับ
ก็ไม่เคยมีเสียงแบบนี้อีกจนกระทั่งคืนวันนั้นอยู่ดีๆก็มีเสียงเกิดขึ้นเราก็งงกันเพราะปกติคุณแม่ผมไม่ใช่เป็นคนแบบจิตอ่อนอะไรนะครับคุณผู้ชมแสดงว่าเขาอ่ะจะต้องได้ยินเสียงนี้จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้เป็นคนไปทำเสียงนั้นด้วยก็มีการพูดคุยกันในครอบครัวว่าเอ๊ะหรือว่าโจอี้เนี่ยผูกพันแล้วเขากลับมาหาคุณแม่เป็นเรื่องที่ อธิบายไม่ได้เหมือนกันอาจารย์หวัดเคยเจออะไรแบบนี้ไหมครับ
ครับ ด้วยความที่เป็นสัตวแพทย์นะอาจารย์แล้วผมก็ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลสัตว์มาสักระยะหนึ่ง เราก็คิดว่าเราต้องเจอผีสุนัขผีแมวอยู่แน่ๆเพราะว่า
ทุกวัน
ทุกวันมีการเสียชีวิตเกิดขึ้น ไม่เจอแต่มาเจอวันที่เราเคลียร์วอร์ดเคลียร์สัตว์ทดลองตอนสมัยเรียนอาจารย์
อ๋อ ครับครับ
ก็วันนั้นจะไม่มีสัตว์ทดลองอยู่ที่วอร์ดแล้วเราทำความสะอาดเราเคลียร์เรียบร้อยแล้วแต่ก่อนมีเยอะแยะมากมาย
อืม
แต่หลังจากที่เคลียร์เสร็จคืนนั้นเพื่อนที่อยู่หอเพื่อนที่กลับดึก ได้ยินเสียงหมาหอนซึ่งเป็นไปไม่ได้ว่าในตึกนั้นจะมีหมาอยู่แล้วเพ
เพราะไม่มีหมาแล้วโอ
ราะเราเคลียร์แล้วก็ได้ยินเสียงหมาหอ้นขึ้นไปดูก็ไม่มีปกติมันจะได้ยินเสียงหมาหอนตลอดเวลาเพราะเป็นวอร์ดนะหมาก็จะร้องบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ว่าวันที่เคลียร์ออกหมดแล้วอะเอ้าเกิดได้ยินขึ้นมา
อ๋อ ครับ ใครก็แอบซ่อนไว้ตัวหนึ่งหรือเปล่าแล้วตัวนี้ก็เลยร้องอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าเราไม่แน่หาดูแล้วไม่มีจริงๆอาจารย์ไม่มีจริง
ไม่มีจริงๆแล้วคุณผู้ชมแสดงว่าอาจจะ เป็นความผูกพันอะไรบางอย่างมีอีกเรื่องหนึ่งครับเขามีพูเดิ้ล3ตัวครับ
ใช่ อืม
แล้วก็ช่วงหนึ่งเนี่ยมีเหตุการณ์วุ่นวายในบ้านมีคนเจ็บป่วยแบบเยอะมากนะครับแล้วก็วันหนึ่ง
ครับ อืม
พูเดิ้ลตัวนั้นของเขามี3ตัวเนาะพูเดิ้ลตัวใหญ่ตัวโตสุดเป็นพี่ใหญ่สุดของกลุ่มเนี้ยซึ่งแข็งแรงมาตลอดอยู่ก็ล้มป่วยแล้วก็เสียชีวิตไปเลย
อืม ครับ
ทุกคนก็แบบแปลกใจมากว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นแน่นอนเพื่อนคนนี้เขาเสียใจมากนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาฝันว่าพูดเดิ้ลที่เสียไปเนี่ยกลับมาหาตัวน้องคนนี้เราก็มาบอกว่าเขาอ่ะขออนุญาตที่จะจากไปเองเนื่องจากว่ามีเคราะห์ร้ายกำลังจะเกิดขึ้นกับน้องคนนี้แล้วก็น้องหมา3ตัวเนี่ยสัมผัสได้เราก็รู้ก่อนว่าจะเกิดขึ้นกับตัวน้องเขาก็เลยตกลงกันเขาบอกเขามีการตกลงกันด้วยนะว่าฉันนี่แหละ
อืม อืมครับ ครับ จะไป
ตัวที่เสียชีวิตเนี่ยฉันนี่แหละจะเป็นตัวที่ขอรับเคราะห์แทน
ครับ
น้องคนนี้แล้วหลังจากนั้นนะอยู่ๆเขาแข็งแรงมากอาจารย์หวัดแล้วก็ล้มป่วยแล้วก็เสียชีวิตไปเลยน้องคนนี้เขาก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอพี่เขามาเล่าให้ผมฟังเนาะ
ครับ
ผมก็รู้สึกว่า เรื่องทำนองแบบนี้เราก็เคยได้ยินเหมือนกันแล้วสุนัขแมวบางทีเขาก็จะมีสัมผัสพิเศษที่บางทีมนุษย์เราก็อาจจะไม่รู้เนาะเขาอาจจะรู้จริงๆเขาอาจจะยอมรับเคราะห์ร้ายนั้นจริงๆก็เลยทำส่งผลทำให้เขาป่วยแล้วก็เสียชีวิตไป
ครับ เคยคุยกับอาจารย์โอ๊ตประเด็นนี้มาก่อนคือจริงๆตอนแรกผมก็คิดว่ามันต่างคนต่างคิดแต่ว่าความบังเอิญที่เกิดขึ้นคือเรื่องนี้เกิดขึ้นกับพี่สาว
อ่า
คือมีแมวแมวยังปกติดียังไม่ได้เสียชีวิตคืนนั้นแมวมาเข้าฝันพี่สาวบอกว่าเขาจะไปแล้วนะเขาจะตายแล้วนะมันจะมีเรื่องนี้เกิดขึ้นแต่เขาขออนุญาตรับเคราะห์แทนแล้ว
ครับ อ่า อืมอืม อืม
พี่สาวก็ตกใจตื่นขึ้นมา
ครับ
ลงไปดูแมวปรากฏว่าแมวไปจริงๆเหมือนมาบอกลาว่าเขารับเคราะห์แทนให้นะไม่น่าเชื่อเหมือนกัน
อืม จริงๆเรื่องนี้ไม่เคยเล่ากันเลยเนาะเพิ่งมาคุยกันก็มันเหมือนกันโดยบังเอิญแล้วก็พอหลังจากที่คุยกันเนี่ยผมก็ไปอ่านเรื่องราวที่มีคนมีเจ้าของสัตว์เลี้ยงเล่าต่างๆก็มีหลายเรื่องที่คล้ายกันในทำนองนี้คุณผู้ชมมีเรื่องอะไรแบบนี้สามารถที่จะเล่าให้เราฟังได้ด้วยนะครับสามารถ
ครับ ครับ อืม
ส่งเข้ามาในช่องคอมเมนต์หรือว่าส่งเป็นแมสเสจเข้ามาคุยกันได้ครับเมื่อพูดถึงวิญญาณของสัตว์เลี้ยงอาจารย์หวัดเราย้อนกลับไปดูในหลายๆวัฒนธรรมก็มีความเชื่อ
ครับ อืม
เหล่านี้อยู่นะครับอย่างคนไทยเขาก็จะมีพิธีกรรมที่เรียกว่าส่งน้องกลับบ้านส่งน้องกลับดาวทุกวันนี้ในหลายๆวัดก็จะมีพิธีกรรมที่จะรับ
ครับ ครับ อืม
ร่างของน้องเนี่ยไปประกอบพิธีทางพุทธศาสนาเนาะมีการเผาเอากระดูกไปลอยไม่ต่างอะไรกับคนนะครับเพราะว่า เราก็เลี้ยงกันมาเหมือนสมาชิกในครอบครัวเนาะมีพิธีแบบจุดธูปส่งวิญญาณเพื่อส่งน้องกลับบ้านอะไรแบบนี้ประเทศอื่นมีไหมที่อาจารย์หวัดได้ยินมา
ผมได้ยินญี่ปุ่นนะครับแต่ญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องแมวเพราะว่า
น่าสนใจ
มีความเชื่อหลายๆอย่างเกี่ยวกับแมวเขาเชื่อว่าแมวที่มีอายุมากๆเกิน13ปีเนี่ยแมวจะเริ่มแบบว่า
ครับ เหมือนคน
ใกล้เคียงมันจะเริ่มดึงดูดวิญญาณเริ่มมีตบะอะไรบางอย่างมากขึ้นแล้วเขาก็จะกลายเป็นแบบคล้ายๆกึ่งๆเป็นปีศาจกึ่งๆเป็นผีนะครับมันจะมีอยู่สองจริงๆมีอยู่หลายคำมากสำหรับที่จะบรรยายชีวิตหลังความตายของแมวเนโกะบาเกะอะไรเงี้ยก็จะเป็นผีแมวแบบหนึ่งแต่ที่ดุร้ายแน่ๆเขาจะเรียกว่าเนโกะมาตะนะครับจะเป็นแมวที่มีสองหางและสามารถยืนด้วยสองขาตัวนี้จะมีความอาฆาตดุร้าย
รู้เยอะ อ่า ครับ อเมริกาก็มีว่ะผมเคยได้ยินคำว่า Rainbow Bridge นะครับหรือว่าสะพานสายรุ้งเขาบอกว่าจะเป็นสถานที่ที่
อ่าครับผม อืม
เหล่าสัตว์เลี้ยงที่เสียชีวิตเวลาวิญญาณของพวกเขาก็จะไปรวมกันอยู่ที่นั่นเป็นเหมือนพื้นที่หนึ่งซึ่งสัตว์เลี้ยงเหล่านี้ก็จะไม่แก่ลงก็จะมีชีวิตอยู่อย่างสุขสบายไม่เจ็บไม่ป่วยอะไรนะครับแล้วก็รอที่วันหนึ่งจะได้กลับมาพบกับเจ้าของอีกครั้งหนึ่งซึ่งตรงเนี้ยเราก็ไม่มีใครเคยเห็นนะว่า Rainbow Bridge มีจริงหรือเปล่าอยู่ตรงไหนหน้าตาเป็นอย่างไรแต่อย่างน้อยเนี่ยพี่คิดว่ามันมีพื้นที่เนี่ยอยู่ในใจของเจ้าของทุกคนที่มันจะเก็บความทรงจำดีๆที่เรามีกับสัตว์เลี้ยงของเราเอาไว้ครับ
อืม อืม ครับ ครับ จริงๆอาจจะไม่ได้มีแค่ดาวหมาดาวแมวนะอาจารย์อาจจะมีดาวแฮมสเตอร์ดาวกระต่าย
เนาะดาวกระต่ายดาวปลาทอง
ปลาทองเออ
<laughs> ไปแย่งจะพูด
อะไรอย่างงี้
<laughs> เรื่องของที่ว่าสัตว์มีวิญญาณเหมือนกับคนเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่ในหลายวัฒนธรรมเนี่ยมีการพูดถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพุทธศาสนาที่บอกว่าสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเนี่ยเราก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏเราก็ความเก๋ของพุทธศาสนาก็คือวันนี้เราเป็นคนเราเสียชีวิตไปเราก็อาจจะวิญญาณเราอาจจะไปเกิดเป็นสัตว์ได้นะครับอย่างเรื่องราวของพระพุทธเจ้าที่เล่าเอาไว้ในชาดกต่างๆเราก็จะเห็นว่าในบางพระชาติเนี่ยท่านก็ไปเกิดเป็นนกแก้วก็มีนะครับไปเกิดเป็นพญานาคไปเกิดเป็นกวางใดๆก็มีนั่นหมายถึงว่า
อ่าใช่ ครับ ใช่อืม ครับครับ ครับ
วิญญาณหนึ่งของคนน่ะมันสามารถพลวัตไดนามิกเคลื่อนไหวไปเกิดไปปรากฏในรูปลักษณ์อื่นๆได้อันนี้เป็นความเชื่อในพุทธศาสนา
ครับ ครับจริงๆยังมีอีกหลายศาสนาเลยฮินดูก็มีหรือในจีน
ฝูที่เป็น
อ่าครับ
วิญญาณสุนัขที่เฝ้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีเหมือนสิงโตแต่ว่าอันนี้เป็นสุนัขเนาะหรือว่า
อ่า
ชนเผ่าของเอสกิโมพวกอินูอิตนะครับพวกนี้ทางขั้วโลกเหนือเขาก็เชื่อว่า
อ๋อ อืม
ทุกๆอย่างมีวิญญาณแม้แต่ก้อนหินหรือในอินเดียแดงนะครับถ้าเคยดูเรื่องโพคาฮอนทัสเนาะเขาก็จะมีเพลง
ครับ
Color of the Wind ที่บอกว่าโหแม้แต่ก้อนหินแม้แต่สายลมเนี่ย
อาครับ ก็มี
ก็มีจิตวิญญาณอยู่เหล่านี้เป็นความเชื่อที่หลายวัฒนธรรมมีคล้ายกันครับ
ใช่ ครับจริงๆความเชื่อหลังความตายของสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันก็ยังไม่มีข้อพิสูจน์ที่แน่ชัดแต่ว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจรู้สึกเราไม่เสียใจมากจนเกินไปนะครับก็เลยจะมีความเชื่อแบบนั้นแต่มีงานวิจัยอันหนึ่งครับเขาชื่อว่า Do All Dogs Go to Heaven นะครับ
น่าสนใจ
สุนัขทุกตัวได้ขึ้นสวรรค์หรือไม่นะครับเขาสำรวจความคิดเห็นของคนอเมริกันประมาณ800คน
อืม
อาจารย์เชื่อไหมว่ามีประมาณ 73%ที่เชื่อว่ามีชีวิตหลังความตายทั้งของคนและของสัตว์เลี้ยง น่าแปลกใจมากเพราะว่าผมก็ไม่คิดว่าเฮ้ยจะมีเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้น
เนาะก็เป็นสังคมที่เป็นตะวันตกด้วยไม่ได้อยู่กับพุทธศาสนาแต่ว่าแนวความคิดกลับคล้ายกันโดยบังเอิญเนาะจริงๆคุณผู้ชมครับความรู้สึกหรือความเชื่อของเราที่ว่า
ครับ อืม
สัตว์เลี้ยงมีวิญญาณหรือเปล่ามีโลกหลังความตายของสัตว์เลี้ยงหรือเปล่าจริงๆมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่วิทยาศาสตร์อธิบายไม่ได้ถ้าอธิบายด้วยวิทยาศาสตร์เรื่องราวของ
อืม อืม
สารสื่อประสาทในสมองเนาะบางทีเหล่านี้มันมาพร้อมกับความทรงจำบางอย่างเมื่อเรามีการเลี้ยงสัตว์มีความผูกพันมากๆมันจะมีสารสื่อสมองบางอย่างเนี่ยหลั่งออกมาเมื่อสัตว์เลี้ยงจากไปแล้ว
อืม ครับ อืม
สารสื่อสมองเหล่านี้บางครั้งมันมีการพอเราคิดถึงอ่ะมันก็จะหวนกลับมาหลั่งอีกครั้งหนึ่ง
ครับ อืม
เราก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับได้นึกถึงเขาได้มีความรู้สึกใกล้ชิดเขาเหมือนได้กลิ่น
อาใช่
ของเขาที่เราคุ้นเคยแต่จริงๆทั้งหมดนี้อาจจะมาจากสมองเราสั่งการให้เป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับเมื่อเขาจากไปเนี่ยความทรงจำดีๆนั้นเนี่ยก็ยังอยู่แล้วก็มันก็จะทำให้หล่อเลี้ยงเนาะทำให้เรารู้สึกมี
อืม
ความสุขเมื่อได้คิดถึงเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับวิญญาณของสัตว์เลี้ยงอาจไม่ใช่ภาพลวงตาแต่ว่ามันสื่อถึงความรักความผูกพันที่เรามีกับเขาครับ
ครับ
ถ้าคุณผู้ชมมีประสบการณ์เลี้ยงสัตว์แล้วหลังจากเขาจากไปมีปรากฏการณ์อะไรแบบนี้สามารถที่จะเล่าให้เราสองคนฟังได้นะครับแล้วก็ก่อนที่จะสวัสดีจากกันไปในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับวิทยาปาฏิหาริย์ด้วยเราพบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ